ชนะเขา top สี่ฮะ ตามตีมา
Three two one go
โอเค พี่เมย์พักได้เลยครับ ขอบคุณครับ
Three two one go shoot โอ้ยกลับมาอ้าวอ้าวอ้าว ผัดกันนะผัดกันนะสองหนึ่งครับ อยู่ดีๆก็ลงหลุมอะ Three two one go shoot มาแล้วสิเอ็ก
คู่ฮะเป็นคู่ เฮ้ยขอยคู่แล้ว น้องอานากับน้องภูมิอยู่สนามพักเลย เข้า top สี่ก่อนเนาะโอเค
โอ้ยกลับไหม เอากลับมาด้วย กลับมานะครับ กลับมานะครับ กลับมานะครับโอเค ทำไมกลับมาจบไปแล้ว
ปรุงนะคู่ต่อไป แต่น่าจะเป็นสนามพี่ต้น
โอเค three two one go shoot โอ้ยปุ๊บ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  ปุ๊บโอ้ยไปสามก่อนนะครับ โดยมันครับ